พระศรีวลีรุ่นรุ่งเรืองเฟื่องฟูครับเนื้อเคลือบนะครับอันนี้จะโรยผงพรายกุมารแท้ๆเลยนะครับนี่ตรงหน้าอกนะครับ นี่โอ้โหสุดเฮี้ยนฮะ เนื้อผงกระดูกผีวัดคงคาเรียบนะครับรุ่นนี้ สร้าง99องค์เท่านั้นนะครับนี่หมายเลขจะอยู่ตรงนี้นะครับ for fun เนี่ยก็คือเป็นสัญลักษณ์ของวัดคงคาเรียบก็คือหลวงพ่อเฟื่องนะครับเฟื่องฟูนี่ท่านจะสังเกตนะจะมีกระแสเท่าฐานดำๆนะครับขึ้นไหลเวียนอยู่เต็มองค์พระนะครับนี่ส่องดีๆบทละเอียดนะครับนี่ for fun นะครับเขาก็เชื่อกันว่าเป็นเกี่ยวกับหลวงพ่อเฟื่องวัดคงคาเรียบแล้วก็เชื่อกันในเรื่องของความเฟื่องฟูนะครับนี่ก็เป็นพระศรีวลีที่หายากแล้วตอนนี้สร้างเพียง99องค์เท่านั้นนะครับตรงนี้ก็จะมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับนี่ จะเขียนรุ่งเรืองเฟื่องฟูครับนี่เป็นเนื้อผงกระดูกผีนะครับ เนี่ยฉลองงานแห่ผ้าขึ้นธาตุนะครับนี่เป็นเนื้อผงกระดูกผี สุดยอด